สวัสดีครับผมบิลลี่พัชนนท์ครับ
สวัสดีครับ เบฟธนทัศน์ครับ
พวกเราเป็นนักแสดงนำจากซีรีส์เรื่อง
ลางสังหรณ์
character ในเรื่องเป็นยังไงบ้างคะ
อืม
ครับผมผมบิลลี่นะครับ รับบทเป็นพญาครับผมเป็นเจ้าหน้าที่หนุ่มไฟแรงนะครับผมที่ไปบังเอิญเจอกับอดีตชาติของตัวเอง เรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นไปมีพันธนาการความรักกับตัวทารวมถึงไปรู้เรื่องอดีตของตัวเองว่าเราไม่ใช่คนธรรมดา
อืม
เราเป็นองค์พญาครุฑรวมถึงต้องสืบสวนสอบสวนต่างๆ เรื่องราวร้อยโยงเชื่อมโยงกันทำให้เราได้รักกันแต่ไม่ได้รักกันแบบธรรมดานะครับ
อืม
พวกเราจะมีอุปสรรคต่างๆ ที่เกิดขึ้นเกี่ยวกับอดีตชาติกับปัจจุบันด้วยเป็น
อืม
multiverse ครับ รอดูครับ
ครับผมสำหรับเบฟนะครับรับบทเป็นธารครับในเรื่องเนี่ยเรียกได้ว่าครอบครัวของธารเนี่ยเป็นตำรวจ
อืม
แล้วเจอเรื่องราวร้ายแรงมาทำให้แบบครอบครัวของเราต้องสูญเสียเพราะฉะนั้นก็คือธารก็เลยอยากเป็นตำรวจมากบวกกับที่ธารอ่ะมีลางสังหรณ์ ลางสังหรณ์ของธารเนี่ยทำให้แบบว่า ในการสืบค้นคดีอ่ะมีความน่าสนใจมากยิ่งขึ้นแล้วก็เขาได้รู้ด้วยว่าตัวเองเป็นพญานาคในชาติที่แล้ว
อืม
เป็นพันธนาการความรักเหมือนกันระหว่างพญาครุฑกับพญานาคครับ อืม
ใช่ครับ
ในเรื่องมันเหมือนจะเป็นแบบ จินตนาการแบบลี้ลับอะไรอย่างนี้
อื
โหเรื่อง
แปลกแปลก
ม
นี้นอกจากคือการสืบสวนสอบสวนของเรื่องนี้นะครับมันไม่ใช่เป็นการแบบ
ใหม่สำหรับเรา
มันจะมีมุม dark เยอะมาก
มาก
เป็นความ dark ที่แบบมืดมนเกี่ยวกับแต่ละคดีที่เกิดขึ้น
อืม
คดีแต่ละอย่างเนี่ยคือมีพลังลึกลับบางอย่างคอยหนุนอยู่ทำให้การสืบสวนคดีต่างๆต้องใช้พลังวิเศษต้องใช้ความสามารถที่แบบ
อืม
โอ้โห ต้องรอดูครับ
ใช่แล้วลางสังหรณ์อะลางสังหรณ์ของธารเข้ามาเนี่ยมันจับต้องไม่ได้
ใช่
เพราะฉะนั้นเพื่อนทุกคนรวมถึงตัวเขาเองพญาเนี่ยจะต้องมาหาให้มันเป็นหลักฐานที่มันแบบว่าพิสูจน์ได้ว่ามันเป็นความจริง
อืม
มันก็จะทำให้แต่ละคดีเนี่ยน่าค้นหาน่าสนุกเข้าไปอีกครับผม
ใช่แล้วแต่ละแต่ละตัวละครเขาก็จะมีปมของเขาอย่างของตัวพญาเนี่ยเราก็ฝันเกี่ยวกับพลังงานบางอย่างลึกลับ
อืม อืม
ตั้งแต่เด็กๆเพราะเราเคยมีปมเรื่องการจมน้ำที่แม่น้ำโขงอะไรเงี้ยแล้วก็พวกเราเราก็ฝันมาตลอดทุกๆวันขึ้นสิบห้าค่ำคือ
อืม
นอกจากเราจะต้องสืบสวนสอบสวน
อืม
ในเรื่องของปัจจุบันแล้วเราก็ต้องมาตามหาว่าสิ่งที่เกิดขึ้นในปมใจของพวกเราของผมเนี่ยของตัวพญาเนี่ย
อืม
มันเกิดอะไรขึ้นและดันมาโป๊ะกับ ตัวทานมันเลยทำให้มีบางสิ่งบางอย่างทำให้เขาอยากรู้ใช่
มันคลิกกันใช่
ก็ต้องรอดูว่าจะเป็นยังไงครับ
อืมใน part ของพญานาคเนี่ยเรา
อืม
ต้องแบบทำการบ้านยังไงคะ
อ๋อนี่ครับพญานาคพญานาคพญานาค
กลายร่างไหม
มัน
กลายร่างเป็นพญานาคไหม
ไม่ครับผมชาติที่แล้วครับชาติที่แล้วผมเป็นพญานาค
อ่า
อืม
ทำกันบ้านยังไง เอ่อเรียกได้ว่าเราส่งจากข้างในสู่ข้างนอกดีกว่าก็คือการมู
เออ อ่า
การมูพญานาคแล้วพื้นเพเป็นคนจังหวัดอุดรด้วยครอบครัว
อืม
อืม
ก็ค่อนข้างที่จะแบบว่านับถืออยู่แล้ว
อืม
ครับผม
ใช่
นี่แหละการบ้าน <laughs> คือการมู
เห็นไหม ของผมก็คือองค์พญาครุฑครับผมโดยที่บ้านที่บ้านก็คือคุณพ่อเขาบูชาองค์พญาครุฑตั้งแต่เด็กอยู่แล้วพ่อก็ชอบเล่าตำนานพญาครุฑอะไรเงี้ยเราก็ไม่คิดว่าเออโตมาเราจะได้
อืม อืม เนาะ
เล่นมีโอกาสได้เอ่อถ่ายทอดเรื่องราวความเป็นพญาครุฑของท่าน
อืม
ก็ต้องทำการบ้านเยอะครับเรื่องสายตาเรื่องอะไรต่างๆไปดู YouTube ไปดูประวัติของท่านมาอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็บวกกับเราก็ต้องด้วยตัวละครด้วยตัวละครก็ต้องให้เชื่อมโยงกับเออองค์พญาครุฑด้วยหลายๆอย่างก็ผ่านการเวิร์กช็อปผ่านการฝึกมา
อืม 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 อ่า
มากมายครับจนเป็นตัวละครทุกวันนี้ใช่ครับ
อ่าเรียกว่าที่ยากไม่แพ้กันอะ part ของการสืบสวนคดี
อืมใช่
ยากมากๆในการถ่ายทำในการเล่นของเราด้วยที่จะถ่ายทอดออกมาเพราะว่าในในลำดับขั้นตอนของการสืบสวนคดีเนี่ยมันจะมีหนึ่งสองสามสี่ห้าค่อยๆเป็นค่อยๆไป
ใช่ ใช่ ใช่
แล้วการถ่ายทอดอารมณ์เนี่ยมันจะต้องแบบละเอียดอืม
ใช่แล้ว
ค่อนข้างละเอียด
ด้วยเหมือนการสืบสวนสอบสวนของพวกเราอ่ะมันไม่ใช่แค่การมามาเจ้าหน้าที่มาคุยกับผู้ร้ายมันคือต่างคนต่างมีปมอะครับแล้วก็ด้วยต่างคนก็ต่างมีพลังงานบางอย่างคอยหนุนหลังซึ่งกันและกันมันเลยทำให้
อืม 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 อืม
การที่เราจะคุยสอบสวนกันมันก็มีพลังบางอย่างเกิดขึ้นต้องสู้ต้องไฟอะไรตลอดโหบอกแล้วเรื่องนี้คือนอกจากสืบสวนสอบสวนมีแฟนตาซีมี
อืม
ความรักโรแมนติกทุกๆอย่างเรื่องนี้คืออยู่ในเรื่องนี้หมดเลยครับ
อืม อืม
และในในซีนของฉากบู๊อะไรอย่างเงี้ยค่ะมีแบบว่ายากง่ายมากน้อยขนาดไหนเจ็บตัวกันบ้างไหม
อืม
อ้อเจ็บตัวเป็นเป็น
บู๊เยอะไหมคะในเรื่อง
เยอะมากครับเออเป็นละครแอคชั่น
โอ้เยอะมาก แอคชั่นฟอร์มยักษ์แห่งปี
ผมยับให้เออบูเยอะมากๆเจ็บตัวไหมเราเราได้ผ่านพื้นฐานของการแบบว่าไปเรียนเตะต่อยในการบูมา
ฟอร์มยักษ์แห่งปี ใช่ อืม
เราก็จะมีวิธีในการที่แบบ save ร่างกายของเราและ save เพื่อนด้วยแต่ถ้าถามว่าความยากของมันเลยก็คือการไปสถานที่จริงณวันนั้นในการถ่ายทำแล้วมันถูกดีไซน์คิวบูณตอนนั้น
อืม อืม อืม
แล้วในเวลาอีกไม่กี่นาทีถัดมาเราจะต้องไปจำทุกคิวในตรงนั้นอ่ะ
อืม
เป็นไปว่ามันเป็นความยากของของการบูและอีกอย่างหนึ่งก็คือเราไม่ควรที่จะแบบผิดคิวหรือว่าอะไรเพราะว่าเราเล่นกับคนอื่นเนาะ
อืม
อืม
สำหรับการบูเนี่ยใช่ก็ก็ก็ต้องไวอะครับ
อืม
อืม
สำหรับการบูในแต่ละคิว
เรื่องนี้ยากบู๊ตรงที่ถ่ายเป็น
อืม
long take
ใช่
ซึ่ง long take อะผิดไม่ได้เพราะว่าถ้าผิดปุ๊บโอ้โหมันต้องเริ่มใหม่ทุกอย่างเลยทำให้คิวในการ
อืม
timing ในการเตะในการต่อยในการบู๊หลบระเบิดยิงอะไรต่างๆมันต้องเป๊ะมากๆแล้วก็ทุกคนมีสมาธิทุกคนมีสติมากๆก็
อืมฮึ
ดีครับออกมาเป็นเหมือนที่เราได้เห็นตัว mini teaser ตอนแรก
อืม
ใช่อันนั้นก็ถ่ายดูเดือดอยู่
อืม
รวมถึงในเรื่องมีอีกเยอะมากเลยครับส่วนใหญ่จะเป็น long take หมดเลยครับ
อ่า
แล้วก็พวกเราก็รวมถึง พวกเราทีมงานทุกคนก็ได้ไป มีพี่ๆ save มีพี่ๆคอยดูแลอยู่แล้วไปฝึกกันมาก่อนก่อนที่จะมาบู๊จริงหน้าเซตอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มีพี่ๆพยาบาลคอย
อืม อืม
save ตลอดเผื่อ
เนาะ
เกิดเหตุอะไรอย่างนี้เราจะได้แบบว่าช่วยเหลือกันทันใช่ครับ
แล้วมีฉากบูแล้วมันจะเกิดความรักขึ้นในกองได้ไงคะเออไม่ใช่ความรักในกองเกิดความรักใน
อืมความรักขึ้นในกอง
ในในเรื่องในเรื่อง
ไอความรักในกองมันก็เกิดอยู่แล้วเอ้ย
เอ้ย
ในเรื่องในเรื่อง
เออในเรื่องมันจะเกิดซีนแบบหวานๆมีบ้างไหม
ในเรื่อง ความรักเกิดขึ้นตั้งแต่เมื่อพันปีที่แล้วแล้วครับ
อืม
โอ้โห
มันเป็นความเป็นห่วงที่แบบ
รักกันตั้งแต่ชาติที่แล้ว
โดยโดย ใช่โดยที่แบบว่าเราไม่ตั้งคำถามว่าเราห่วงคนนี้ไปทำไมทำไมกูต้องแบบคิดถึงคิดถึงแต่มึงจังวะแบบ
ใช่ อืม อืมใช่
มันไม่มีคำถามสำหรับพญากับธาร มีแต่สิ่งที่จะมา support กัน เป็นห่วงซึ่งกันและกัน
อืม ใช่เขา
ใครเป็นอันตรายก็คือยอมที่จะแลก ยอมทุกอย่าง
ใช่
ขอแค่ได้อยู่ข้าง
เขารักกันมาตั้งแต่เมื่อพันปีที่แล้ว
ๆอืม
ใช่รวมถึงกลับมาได้เจอกันอีกชาติภพนี้ก็เรียกว่า จูนกันแป๊บหนึ่งสุดท้ายก็อ่ะมารักกันคือทุกคนก็ยังงงใช่ไหมครับว่าสืบสวนสอบสวน dark ขนาดนี้จะรักกันได้ยังไง
เออ
รักกันได้ครับ ทุกที่
confirm
เป็นฟอร์ให้กับความรักของพญากับธารครับ
เป็นเฮ้ย
เฮ้ย
โอเค
โอเค
เป็นก็เป็น
<laughs> จีบกันได้ทุกที่ทุกเวลา
อื
ตอนนี้ก็ยังจีบกันอยู่
ม
ก็ดูใจกันอยู่ครับเอ้ยพญากับธารเดี๋ยว
อืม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 
อี พี หนึ่งไง อี พีหนึ่ง
อ่าอ่าในเรื่องในเรื่อง
ยังไม่จบยังไม่จบ
ยังยังมีอีกเยอะ
ครับ มีเยอะครับ
นอกจากซีนบู๊ซีนหวานแล้วมีแบบ ฉากดราม่ามีอะไรให้เราได้รับชมไหมคะในเรื่องนี้
ครบครับต้องบอกคือที่บอกว่าครบคือทุกอย่างดราม่าก็ดราม่าสุดแอคชั่นก็แอคชั่นสุดดราม่านี่คือ สุดมากแต่บอกไม่ได้จริงๆมันเป็นมันเป็น
ใช่
ต้องเตรียมทิชชู่สิบม้วน
มันมันเป็นจุดไคลแม็กซ์ ผม
อืม
หลายม้วนเลยตอนถ่ายอ่ะ
อืม
หลายม้วนกับกับ situation เนี้ยที่เกิดขึ้นกับหลายหลายคิวมากแต่แบบโอ้โห
น้ำหูน้ำตา
dark dark มากๆคือบอกไม่ได้จริงๆกับการดราม่าครั้งนี้คือแบบมันจะเป็นการที่แบบ พลิก
พลิกบทบาท character ของ
โอ้ยคอเคล็ดเลย
พอแล้ว
อ้าว
เออพลิกพลิกเยอะเกิน
โอเค เอาอีกแล้ว
เอาเยอะ
เอาอีกแล้ว
ซีรีส์บู๊จริงไหม
ซีรีส์ซีรีส์บู๊จริงครับ
หรือซีรีส์ตลก
จริง
ซีรีส์บู๊จริงครับนั่น
ความตลกมันเป็นผลพลอยได้ครับเออ
อ่าในเรื่องเครียดแล้วไงขอตัวจริงขอขอนิดนึงขอนิดนึง
เก็บกดในเรื่อง
เก็บกด จริง
โอเคค่ะฝากตัวละครแล้วก็ฝากซีรีส์เรื่องนี้แหละค่ะ
อืม
ครับผมฝากซีรีส์เรื่องลางสังหรณ์ของพวกเราด้วยนะครับเป็นแนวสืบสวนสอบสวนฟอร์มยักษ์แห่งปี
อืม
แล้วก็เป็นเรื่องราวสืบสวนสอบสวนที่ทุกคนจะได้ร่วมระทึกลุ้นระทึกไปกับพวกเรานะครับเพราะว่าทุกคดีเนี่ยเชื่อมโยงกันหมดรวมถึงมีพลังงานบางอย่าง
อืม อืม
คอยทำให้คดีนี้ซับซ้อนขึ้นไปอีกรวมถึงอดีตชาติขององค์พญาครุฑกับพญานาคต้องรอติดตามครับ
อืม ครับ พัฒนาการความรักต่างๆ ระหว่างองค์พญาครุฑกับพญานาครวมถึงลางสังหรณ์ของตัวธารเองที่จะเข้ามาทำให้แต่ละคดีเรื่องราว
อืมครับ อืม
หรือว่าสิ่งที่พบเจอเนี่ยมีสีสันมากยิ่งขึ้น
ครับผม
อันนี้ก็ฝากติดตามนะครับลางสังหรณ์นะครับ
ครับผมสามารถชมทางช่อง สาม กด สามสิบสาม หรือแอปพลิเคชัน สามพัทนะครับผมในเวลา สี่ทุ่มสี่สิบห้า นะครับผม
ถ้าใครอยากดูแบบ uncut กด Idol Factory Official ครับใน YouTube
ครับแล้วสามารถติดตามข่าวสารพวกเราทุกคน Idol Factory ได้ทุกช่องทางทุกแพลตฟอร์มเลยครับ
ครับ ขอบคุณครับ
โอเค
อืม